โลโล นี่นะ นี่เข้าตรงเนี้ยที่เขาให้ลิงก์ไปอ่ะ เออ เปิดเข้าไป แล้วก็รอแป๊บนึง เนี่ย พอมาตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย ให้นี่กดตรงเนี้ย ดาวน์โหลด เออ แล้วก็รอ รอตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้มันก็ขึ้น ไอ ดี เอ็ม นั่นแหละ รอแป๊บนึง เนี่ย อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม อันนี้เปิดขึ้นมา แล้วก็จะขึ้นหน้าจอเงี้ย กดตรงนี้ อ่า แล้วก็ไปที่ ไดดี อ่า สมมติอยู่ไดดี โอเค แล้วกดตรงนี้ ทำไมนะ เนี่ย อย่างเงี้ย มันพอมันขึ้นตรงนี้นะ กดตรงนี้ ปั๊บ รอแป๊บหนึ่ง อ่า พอรอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว เราก็มาเข้าที่ไดดี แล้วก็หาโฟลเดอร์ชื่อ เอ่อ ชื่อ ชื่อ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่ เอ็ม พี ซี เข้าตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว เราจะดูหนังใช่ไหม นี่จะดูหนัง นี่ก็หาเรื่องหนังมา เดี๋ยวนะ หาเรื่องหนังก่อน หนังฟ้าใส อ่า ตรงนี้ ปั๊บ เราก็ลาก เนี่ย ลากอันเนี้ยเข้ามาอย่างเงี้ย เรารอแป๊บนึง ดูได้แหละ โอเคนะ โอเคนะ เออ